สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้พบกับผมนะครับหนุ่มโรงงานวิถีไทบ้านนะครับ วันนี้เฮาสิมา เฮ็ด หน่อไม้นอกฤดูหรือว่า หน่อไม้ฤดูแล้ง หน่อไม้ฤดูแล้ง ปกติมันจะบ่มีแม่นบ่ครับ ส่วนหลายหน่อไม้สิออกฤดูฝน เดี๋ยวมื้อนี้เฮาสิมาเฮ็ดใบไม้ไอ้หน่อไม้ฤดูแล้งครับมันสิออกให้เฮาบ่ครับ ไปทางพุ่นครับพูดพุ่นล่ะบ่เห็นบ่มันแล้งบ่พุ่นล่ะ แล้งแล้ว
โอ้ หน่อไม้คือออกยามแล้งว่าแต่เคยเห็นเนาะ
เห็นว่าหน่อไม้ออกฤดูแล้ง
โอ้
หากแต่แล้งออก
เฮาเฮ็ดกันจั่งใดน้อมีเคล็ดลับบ่
อยากฮู้แม่นบ่
แม่น
อยากฮู้เดี๋ยวเฮาไปเบิ่งพุ่นเนาะเดี๋ยวเฮาสิเบิ่งวิธีการเฮ็ดว่าหน่อไม้เฮาสิออกฤดูแล้งแบบนี้เดี๋ยวไปเฮาไปเบิ่งทางพู้นครับไป เฮาสิมาเฮ็ด หน่อไม้นอกฤดูหรือว่าหน่อไม้ฤดูแล้งนะครับเนาะ ว่ามีเฮ็ดแบบใดครับอุปกรณ์ที่เฮาใส่ก็มีนะครับเนาะมี ดินผมสิใส่เป็นดินผสมกับขี้งัวหรือปุ๋ยคอกครับ แล้วก็ บัวรดน้ำครับ แล้วก็จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงเล็กน้อยครับ แล้วก็ บักจกหรือว่าจอบนะครับเนาะ อันดับแรกนะครับเราต้องเฮ็ด สร้างบรรยากาศ รอบกอฮวกหรือกอหน่อไม้เรานะครับ ให้เป็นลักษณะคล้ายๆฤดูฝนนะครับเนาะ เพราะว่าฤดูแล้งหน่อไม้สิไปออกมันสิออก ฤดูฝนเป็นหลักนะครับเนาะ อันดับ3นะครับ พยายามนะครับพยายามถ้าเฮ็ดนี่พยายาม เอาไว้ใกล้สระเฮานะครับเอาไว้ใกล้สระน้ำหรือว่าแหล่งน้ำเฮานะครับเพราะว่า เวลาหดน้ำมันสิบ่เมื่อยนะครับนะ อีกอย่างหนึ่งครับขาดบ่ได้ครับ อุปกรณ์อย่างนึงขาดบ่ได้ก็คือ หญ้าแห้งหรือว่าฟางหรือฟางข้าวนะครับฟางข้าว ขาดบ่ได้ครับสำหรับเฮ็ดหน่อไม้ฤดูแล้งครับไปเอามาลงมือเฮ็ดเลยอันดับแรกผมสิแต่งลงโคนต้นก่อน เขาพยายามลดหดน้ำให้มันซุ่มนะครับนะ ซุ่มเป็นหลักๆครับเพราะว่าต้นไม้ เขาเป็นหน่อไม้เขาจีน ต้องการความชุ่มชื้น เขาก็จะเติม จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงไว้นิดนึงนะครับเนาะ จุลินทรีย์นี่ก็คือจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงสำหรับเร่งรากนะครับนะ หาอาหารได้เก่งเขาก็ใส่ลงไป อันดับต่อมาครับผมก็จะใส่ดินนะครับนะเตรียมไว้แล้ว ใส่ดิน คุ้มโคนเลย เขาใส่ดินเสร็จแล้วมาครับเขาใส่ดินเสร็จแล้วเขาก็สิหดน้ำนะครับ หดน้ำให้ ชุ่มเลยนะครับเด้อ หดน้ำให้เปียกให้ชุ่มเลยครับ ให้ชุ่มให้เปียกเลย หดละลายให้ดีครับ อันดับต่อมาครับเพราะว่าเปียกชุ่มแล้วครับ เอาดินพวกนี้ถ้ามันเปียกมันซุ่ม แล้วก็ อุ่มความชุ่มชื้นอันดับต่อมาเขากะ เอาเฟียงครับเฟียง หรือว่า หญ้าแห้งก็ได้ครับ คุ้มครับ คุ้ม รอบๆครับคุ้ม ไปเลยครับ อันดับแรกครับเป็น เอาเฟียงเปียกๆก่อนนะครับเด้อ อันแรกเฟียงเปียกๆแน่จังน้อย เฟียงเปียกเปียกเลย ให้เฟียงเปียกเอาน้ำหดสักวันเด้อ แรกๆอ่ะ เฟียง รดน้ำเปียกๆมาละ แล้วก็ รดน้ำอีกรอบนึงครับ รดน้ำ รดน้ำให้เปียกๆเลยครับ เปียกเลย วันนี้ใส่จุลินทรีย์จังไหม ใส่จุลินทรีย์2กระแสงเร่งราก ต้นไม้ถ้ารากแข็งแรงนะครับเนาะ เขามาสิ รากแข็งแรงราก แข็งแรงรากสิเดิน ตาก็สิขึ้น ตาสิแตกครับเพราะว่า หน่อไม้มันจะ ขึ้นจากดินเป็นตาอยู่ข้างล่างครับ หดน้ำ เปียกเลย เปียกเท่าใดให้ดีครับ ให้ดินเปียกมันที่ร่วนซุยที่เขาเอาใส่มันก็ สิบ่แห้ง อันดับต่อมาเขาก็ใส่ เฟียงเลยครับทีนี้เอาเฟียงนี่คุ้มเลย เฟียงอีกคุ้มอีกรอบนึง คุ้มไว้ดินเนาะมันแห้ง ไว้มันถึกแสงแดดเผาเนาะครับเนาะ มันบ่เห็นถึกแดดคุ้มไปหลายๆเลยครับ ถ้า บ่ถึกแดดเผาดินก็สิบ่แห้ง ดินเขาก็สิชุ่มชื้นตลอด โอกาสเกิดหน่อก็สิมีครับโอกาสเกิดหน่อมี ถ้าปล่อยถึกแดดมันก็สิดินแห้งโอกาส ก็ไม่สิบ่ขึ้นก็มีครับ บัดที่นี่อันดับสุดท้ายผมก็สิรดน้ำให้มันใหม่อีกรอบนึง หลังจากนี้นะครับเนาะ หลังจากนี้ ให้พยายามนะครับลดมือลดน้ำวันเว้นวันนะครับเนาะ วันเว้นวัน อย่าให้ดินเขาแห้งนะครับเนาะถ้าสมมุติว่าดินเขาแห้ง หน้าตาอยู่ใต้ดินมันก็สิบ่กระตุ้น หน่อไม้ก็สิบ่ออกเพราะว่าหน่อไม้เจอแดดร้อนแดดหยังมันก็ย้านแล้ว มันก็ต้อง ได้รับความชุ่มชื้นจาก น้ำนี่แหละครับเป็นสำคัญแหล่งน้ำนี่สำคัญครับ น้ำนี่สำคัญเลย ต้องพยายาม อย่างบ่ได้ต้องมือวันเว้นวันนะครับเนาะ ค่อยสิหน่อไม้ค่อยสิออกให้นะครับเนาะ แล้วเราไปเบิ่งที่ว่าเราเฮ็ดไว้มันเป็นจั่งใด นี่ออกหน่อมันออกหน่อแล้วเราไปเบิ่งครับไปเบิ่งพู้น เราเฮ็ดไว้ หน่อไม้ถ้าสมมุติว่าเขา ดินเขาชุ่มชื้นนะครับเขาก็สิออกหน่อนะครับเนาะแหนงยังออกเลยครับนี่เห็นบ่ครับนี่ว่าเบิ่งแหนงแหนงก็ยังออกครับ แหนงหรือว่าตาออก แสดงว่าดินเขามีความชุ่มชื้น ดินเขาชุ่มชื้นมันก็สิออกหน่อครับ ถ้าดินเปียก ถ้าดินบ่เปียกดินเขาชุ่มชื้นตลอด ดินเขาบ่แห้ง นี่ครับ หน่อไม้เขาก็สิออกหน่อได้ ถ้าเราปล่อยดินแห้งโอกาสเกิดหน่อก็สิบ่มี เดี๋ยวเรามาลุ้นหน่อต่อไปหน่อนี้เขาสิเอาบ่ บ่เอาติ ฮะ มันมีหน่อเดียว เดี๋ยวสิรอมันเกิดอีกก่อนให้มันเป็นกอเนาะ นี่แหละครับ วิธีการทำหน่อไม้นอกฤดูหรือหน่อไม้ฤดูแล้งนะครับเนาะ เฮ็ดง่ายๆครับบ่ต้องลงทุนอิหยังหลายเลยแค่ เฮ็ดให้ความชุ่มชื้นกับดินในหน้าแล้งหน่อไม้เขาก็ออกแล้ว แล้วก็ มีเฟียงมีหยังคลุมหรือว่าเป็นหญ้าแห้งก็ได้ครับหรือว่าหญ้าแห้งหรือว่า เศษวัสดุอิหยังที่ว่ามันแทนหญ้าได้มันก็ออกแล้วครับ ขอบคุณที่ติดตาม ขอบคุณ ที่กดไลค์ ถ้าสนใจกด Subscribe สับตะไคร้แล้วก็ กดติดตามให้หลายๆขอบคุณครับ